สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Kingdom Pass นะครับ เป็น Kingdom Pass ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็น Kingdom Pass นะครับ เรือเป็ด ในลุยน้ำซัมเมอร์นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เหมาะกับธีมทะเลนะ ถือว่าสวยอยู่นะครับ มันจะผลิตลูกกวาดมานะครับ ผลิตลูกกวาดมาเหมือนเดิมนะครับ มาดูรางวัลของซีซั่นกันนะครับ ซีซั่นนี้นะจะแจกเป็นเศษของแวมไพร์นะครับ สงสัยแวมไพร์คนไม่ค่อยได้ใช้กันนะ เลยเอามาแจกนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปเติมกันเลยแล้วกัน ราคาครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ราคาค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับซีซั่นที่ก่อนนะครับ ซีซั่นที่ก่อนผมเติมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะครับ ซีซั่นนี้ถือว่าแพงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เติมเลยแล้วกันนะครับ ผมก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ถ้าเติมก็ได้ หนึ่งพัน เพชรมาฟรีๆเลยนะครับ ก็รับไปเลยแล้วกัน กดรับ Kingdom Pass เลยนะครับ นี่ครับ จะได้เป็นเรือเป็ดมานะ เดี๋ยวลองไปวางดูนะครับ เรือเป็ดมันต้องวางอยู่ในน้ำใช่ปะ เดี๋ยวผมลองวางในน้ำดูนะ นี่ไง วางในน้ำจริงด้วย กดวางเลยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ สวยดีนะ มี emotion ดุกดิกด้วยนะ อ่ะ อัพสักนิดสักหน่อย อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับเรือเป็ดนะครับ เป็น Kingdom Pass ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ มาพูดถึงการ re-rank นะครับ Kingdom ซีซั่นนางฟ้าทะเลหนึ่งนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ เป็นซีซั่นเพียววานิลานะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นซีซั่นนางฟ้าทะเลแล้วนะครับ รางวัลก็ตามนี้ครับ rank bronze ก็ตั๋ว silver ก็เป็นตาด rank gold ก็เป็น ดาวลูกกวาดนะครับ ส่วนรางวัลเฉพาะนะ จะเป็นหีบสมบัติจากท้องทะเลนะ น่าจะวางแถวแถวริมน้ำนี่แหละ ดูทรงแล้ว แต่ค่อนข้างสวยนะครับ <laughs> หีบสมบัติเนี่ย การซักชื่อรายเดือนนะครับ ก็จะแจกเป็นคุกกี้ sparkling มานะครับ ใครยังไม่ได้ดาว sparkling ก็มาหาดาว ได้ในนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนผมก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยได้นะครับ sparkling นะ กิจกรรมแจกเดือนนี้ถือว่าดีนะครับสำหรับผมนะ ส่วนการ re-rank Arena Kingdom นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ rank Master สี่นะครับ สองพันสามสิบ แต้มนะครับ ถือว่าเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยนะครับกับซีซั่นนี้นะ ถ้าใครไม่มีนางฟ้าทะเลนี่คือมันขึ้นยากมากนะครับ rank Master นะครับ ผมก็มีนะ มีก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นได้สูงนะครับ ผมเคยขึ้นสูงสุดได้แค่ Master สามนะครับ แล้วโดนตีร่วงลงมานะ โอเค ก็รับเป็นของขวัญละกัน โอเคครับ เป็นกรอบเพียวนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ Diamond หนึ่งนะ Diamond หนึ่งได้แค่ หนึ่งหมื่น เพชรเองนะครับ ส่วน Master ก็แถมให้อีก ห้าพัน เพชรนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ตอนนี้รีเหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่โกหนึ่งนะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่ครับแรงนะ อันดับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น โอเค ส่วนมอบรางวัลนะครับ top ยี่สิบ นะครับ จะลูกทองการค้านะ ผมก็จนนะ ในการคราฟของนะ ก็ได้มาอีก สี่พัน เพชรนะครับ ก็รับไปเลย ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากตาหาน้องไลแหลกนะครับ ก็เตรียมดองเพชรไว้เลยนะครับ ผมก็ดองไว้แล้วนะครับ หกหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ